เอาบอลน้ำบอล
สัญญาณมา
มาครับบอลน้ำบอลบกครับแล้วก็
บอลวาพาย แล้วก็บอลอีก อ๋อบอลแคะเพราะนี่อยู่ฝั่งนี้นะอันนี้คือโกเองนะ
เอาน้ำมนต์ ไหนเองแก้เขาอยู่สีน้ำเงิน
ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะสีเหลืองคืออยู่ฝั่งเองนะเพราะ เฮ้ยเพราะสีเหลืองนี่ค่ะ
ชนะแล้วเว้ย
นี่สีเหลืองไปแล้ว
เข้าหลังให้สีเหลืองดีกว่า
สีเหลืองออกอ่ะ ไม่มีใครอยู่หลังเลย
เอ้ยสีน้ำเงิน
สีเหลืองมาแล้วเองสีเหลืองเตะเข้าไหม เฮ้ยสี ไอ้ที่มันรับดิ เขาไม่ได้ตั้งค่าให้แอร์มันโง่เลย นี่ประตูเราใกล้ สีเหลืองอยู่บอลไปแล้วสีเหลืองเตะ
ยิงยิงเลย เอ้ย
นี่ประตูเราใกล้ ประตูไอ้สีเขียวไปแล้วไม่ใช่สีเหลือง เพราะเองไม่เล่นอะไรเลยเหรอ
ก็มันเลื่อนไม่ไป
ดูตรงนั้นดิ
เอ้ยเสมอ
เสมอ
เอาไปเล่นบอลน้ำกัน นะครับทุกคน เสมอกันเลยอ่ะ
เพราะเองทีมฝั่งเองอยู่กับสี
สีเหลือง
เหลืองนะ
ไม่ใช่หรอก
เองสามารถส่งให้เพื่อนเองได้โดยการกดหยุดเดิน
เฮ้ยส่งเก่งเอาเพื่อนไม่เอาบอลเนาะ
เพื่อนได้รับไปแล้วเพื่อนส่งให้เอง
ขนม
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ย
เฮ้ยไม่เข้าเพื่อน
เพื่อนเองกำลังวิ่งไปแย่งไปเป็นประตูอยู่
เพื่อนไปแล้วเพื่อน อู้เพื่อน
เฮ้ย เกือบเข้า
ไอ้
ไม่ใช่เสมอเองได้สองอะ
โอ้ ย อะไรบอกเขาได้สอง
สีเหลืองเอาไปแล้วฝั่งเองอะได้สองฝั่งเราได้สอง
อู้เพื่อนไม่เป็นไรลูกสุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้2-2อีกแล้วอ่ะชนะ เนี่ยยังเสมอทุกเกมเลย เงินยังไปเร็ว เฮ้ย
โอ้จบอีกแล้ว
เสมอ
เสมอแล้วกินกันไม่ลงจริงๆ
AI มัน เพราะว่าทำไมกด
รู้แล้วทำไมกดไม่ไป
มันมีอันนี้วางไว้อยู่
มันปลาพาย
เกมปลาพาย โอ้เองร้องไห้ เอาแต่ร้องไห้
ไม่เคยได้คะแนน
พอดเองต้องหยิบพายจากนี้ไปปาใส่ฝั่งนี้แทน อย่าปาใส่ฝั่งตัวเองนะ เออไม่ไงโดนในนั้นแทนปาใส่
เอ้ยแตก
มาเลยบอส เพราะเขาว่าเนี่ย1-1เอ้ยเองได้1-1กันอีกแล้ว
โอ้ยไม่โดน เฮ้ย
พอดีปาใส่พวกตัวเองทำไม
โอ้ยแตกเลย
เพื่อนตาเลย
เฮ้ยไม่โดนนี่อ่ะ หนีมัน
หยิบพายเร็วไม่โดน
โอ้เสมอกันอีกอะ
ไม่ใช่เสมอฝั่งนี้ชนะ
เออมันชนะแค่หนึ่งเอง
เมื่อแต่งหัวหายไปแล้ว
โอ้ได้สามเลย
ตืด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 
น่าตกเยอะเหรอ โอ้มันน้อยจัง